ที่พิษณุโลกแล้วครับคุณผู้ชมบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับยังคงคึกคักไม่แพ้ที่อื่นเลยเช่นเดียวกันไปติดตามกันเลยครับ ไปเริ่มที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับที่บริเวณวงเวียน 5 แยกวิทยุนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับเปิดงานประเพณีสงกรานต์เทศบาลเมืองอุทัยธานีประจำปี 2567 มีกิจกรรมการสรงน้ำพระพุทธรูปครับพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็น บุญตักบาตรถวายภัตตาหารหรือว่าปิ่นโตนะครับแล้วก็มีพิธีทำบุญไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุแล้วก็การประกวดเทพีสงกรานต์ท่าช้างด้วยครับไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีครับที่ศาลพระการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลพบุรีก็มีพิธีเชิญรูปหล่อองค์เจ้าพ่อพระการลงมาประดิษฐานด้านล่างเพื่อให้ประชาชนนั้นได้ร่วมสรงน้ำขอพรแล้วก็ปิดทององค์เจ้าพ่อพระการกันนะครับเป็นเทวรูปเก่าแก่องค์จริงเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 โดยประชาชนก็ได้นำผลไม้อาหารหวานคาวนะครับไข่ต้มหัวหมูน้ำแดงก็มาเซ่นไหว้ตามความเชื่อให้อยู่เย็นเป็นสุขพร้อมทั้งร่วมกันซื้ออาหารผลไม้มาทำบุญเลี้ยงอาหารลิงด้วยนะครับให้มีความอิ่มหมีพรีมันตามความเชื่อจะทำให้ชีวิตดีแล้วก็ไม่อับจนมีกินมีใช้ตลอดทั้งปีครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่บริเวณถนนนฤดีเปรมนะครับถนนหลงหลินนั่นเองเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เปิดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 โดยเชิญพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อเพชร วัดท่าถนนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับของจังหวัดอุตรดิตถ์ออกมาร่วมขบวนแห่ให้ประชาชนนั้นได้สรงน้ำแล้วก็สักการะไปรอบๆเขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์โดยการปิดถนนเพื่อจัดเป็นพื้นที่เฉพาะหรือว่าโซนนิ่งนะครับสำหรับการเล่นน้ำสงกรานต์สนับสนุนนโยบายรัฐบาลด้านการท่องเที่ยวที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจและการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นและชุมชนครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดพิจิตรครับนายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเปิดงานสรงน้ำพระมหาสงกรานต์ของดีบ้านฉันเนื่องในงานประเพณีสงกรานต์ส่งน้ำพ่อปู่บูชาหลักเมืองและย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองเก่าพิจิตรที่ลานหน้าพระอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับเพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพิจิตรขณะที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงได้เชิญชวนประชาชนร่วมทำบุญก่อเจดีย์ข้าวเปลือกเพื่อนำข้าวเปลือกสีเป็นข้าวสารมอบให้แก่ผู้ยากไร้กลุ่มเปราะบางและผู้สูงอายุมาปิดท้ายกันที่จังหวัดนครสวรรค์ครับชาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกันจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปีนี้โดยมีท่านเจ้าคุณพระศรีสุทธิพงศ์นะครับเจ้าคณะอำเภอลาดยาวเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนางสาวสุวัชรีศรีคัมภีร์นายอำเภอลาดยาวเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจัดขบวนแห่หลวงพ่อพวงขบวนมังกรทองพร้อมด้วยขบวนนางรำจากกลุ่มสตรีอำเภอลาดยาวกว่า100ชีวิต แห่ไปรอบตลาดยาวลาดยาวนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่ชาวลาดยาวได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลานานเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมสรงน้ำหลวงพ่อพวงเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองครับ